เก้านาฬิกาสิบหกนาทีจะเห็นว่าต้นก็คือผู้เสียหายแล้วนีรนุชมาก็คือเหมือนสั่งให้ยืนตรงนี้แล้วดูภาพกล้องวงจรปิดนะฮะเป็นแบบนี้ตลอดสิบสองนาทีคือ
นี่ คุณผู้ชมฮะ
ฟาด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 แล้วฟาดแบบรัวๆฮะ
นี่นี่ ผัวไม่ได้ตีนะ
ไม่
คุณผู้ชมคนเราเขาใช้คำว่าศีลต้องเสมอกันถึงอยู่ด้วยกันได้คำนี้น่าจะจริงนี่ฮะเพราะผัวเองก็บอกผมชั่ววูบแต่วงจรปิดกลายเป็นยายเมียกำลังหวดแล้วจะเห็นว่าต้นเองเนี่ยเหมือนกับเขาก็อยู่นิ่งๆ
อืม ครับ ใช่มัน
สิบสองนาทีต่อมาไอ้
ก็คือภาพนี้ก็จะเห็นว่ากระหน่ำฟาดไปเรื่อยๆฮะคือสิบสองนาทีเนี้ยเดี๋ยวมันมีบางช่วงก็คือตอนท้ายเลยก็ได้จะเห็นว่าตัวของคุณต้นเหมือนเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มโค้งแบบนี้แล้วก็ทรุดนั่งลงกับพื้นปรากฏมันเหมือนมีการจะหยุดไปแป๊บหนึ่งพอหยุดไปเสร็จปุ๊บให้ลุกขึ้นยืนใหม่
นี่นี่นี่ลงแล้ว โอ้โห
แล้วก็ตีต่อ
มีหน้าเยเมียไหมเนี่ย
อืมมีนีรนุชอยู่นะฮะวันนี้
มีไหมเดี๋ยวเปิดอินเสิร์ตเมียเขาขึ้นมาหน่อยสิ
อ่า
คือ
นีรนุชวันนี้ตอนเราไปเจอไม่ยอมพูดอะไรเลย
มีไหมมีไหมอ่าเอาไหนเปิดเปิดนีรนุชขึ้นมาประกอบด้วย นะฮะ นี่ ดูบางๆแล้วกันนะฮะอยากดูชัดเข้าโซเชียลฮะ
นี่ ครับ
เพราะถ้าโซเชียลนี่ไม่มีอะไรบังคับแล้วมันเป็นโลกมืดอีกด้านหนึ่ง
อืม
บางทีคนที่ก่อเหตุเนี่ยบางทีทีวีกฎระเบียบมันเยอะคุณผู้ชมฮะนี่ฮะ มีเสียงแหย่ไมค์นีรนุชด้วยใช่ไหมอ่ะลองฟังนักข่าวสัมภาษณ์เข้าไปด้วยเขาไม่ตอบหรอกฮะแล้วดูวงจรปิดที่เขาขวดคุณต้นด้วย
พี่นีคะพี่นีทำไมถึงได้ทำ ปกติฟาดทุกวันไหมคะพี่ อยากอยากพูดอะไรไหมพี่ ข่าวมันเป็นจริงไหมคะพี่นี มีเหตุผลอะไรคะพี่ ข่าวเป็นจริงไหมคะ คุยได้นะคะพี่พูดคุยได้นะ พูดได้นะคะพี่ว่ามันเป็นจริงไหม เราทำไปเพราะอะไรอะคะ สาเหตุมาจากอะไรคะพี่ มันเป็นเพราะว่า
ต่อมาไอ้นอกจากหัวสิบสองนาทีมีอีกใช่ไหม
ใช่ฮะคือนีรนุชเนี่ยคือถ้าดูจากกล้องวงจรปิดถึงแม้ว่าผัวณัฐพงษ์เผ่าพงษ์เนี่ยไม่ได้มีการทำร้ายแต่ยืนเฝ้าตลอดและยืนดูอยู่ในเหตุการณ์เรื่อยเลยฮะตลอดสิบสองนาที
เออเออ อ๋อเหรอ โอ้
แต่ไอ้สิบสองนาทีนี้นี่คือการ
โอ้ยเหมือนตีหัวเลย
กระหน่ำฟาด
อุ้ย
หลังจากฟาดเสร็จสับปุ๊บ
โอ้ยแล้วอ๋อเผ่าพงเห็นแล้วเห็นแล้ว
ชายชายยืนข้างๆถูกต้อง
เนี่ยฮะอ้วนๆมุมมืดเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหม
นี่ฮะ
โอ้ตายแล้วศีลเสมอกันจริงๆฮะข่าวนี้
อืม
คนเรามันจะไปด้วยกันได้ศีลต้องเสมอกันนะฮะคำนี้ยังใช้ได้จริงๆ
อืม
แทนที่จะห้ามเมียว่าเจ็บแล้วเจ็บแล้วไม่ยืนดู
อืม
นี่
หลังจากตีจนเสร็จสิบสองนาทีคุณผู้ชมดูภาพกล้องวงจรปิดตัวต่อไปเหมือนเขาจะหยุดทำร้ายไปช่วงเวลาประมาณสักทุ่มยี่สิบแปดคือครบสิบสอง สิบสองนาทีคือหวดด้วยไอ้สายยางหลังจากนั้นไปดูกล้องตอนหนึ่งทุ่มสามสิบสองก็ได้ฮะรอบนี้คือการสั่งให้ลุกนั่งหรือเขาเรียกกันแทงปลาไหลฮะอันนี้จะเห็นลักษณะก็คือ
อ๋อเหรอ
แทงปลาไหลกันตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาสามสิบสามนาทีไปถึงสี่ทุ่มสามสิบห้าสามชั่วโมงฮะ
กี่โมง เฮ้ย
เนี่ยฮะ
แทงปลาไหลสามชั่วโมงเลยเหรอ
ถูกฮะ
โทษนะ คุณผู้ชมฮะขนาดผมเดินขึ้นตึก อาร์ เอส สามชั้น <laughs> ผมยังหอบแล้วนะฮะ ไอ้นี่กี่ชั่วโมงนะ
สามชั่วโมงฮะ
บ้าไปแล้ว
สิบเก้านาฬิกาสามสิบสามถึงสี่ทุ่มสามสิบห้า
ในนั้นมีตอนสี่ทุ่มไหมทีมงานเอามาชนกันหน่อยได้ไหมมีป่ะสี่ทุ่มมีไหม
มีฮะ
ถ้ามีลองเอาสองจอเลยจะได้เห็นว่าพี่ต้นแทงปลาไหลอยู่สามชั่วโมง แล้ววันนี้ยังไม่พอเท่านั้นศีลเขาเสมอกันระหว่างเผ่ากับน้องนีใช่ไหม นี่เผากับนีรนุช
อืม
เผากับนีเนี่ยนะฮะ นี่ตอนกี่โมงมีไหมตัวแทงปลาไหลอ่ะไม่เป็นไรล่าสุดมีอีกตัวหนึ่งที่บอกให้กินข้าวแบบข้าวเปล่าด้วยมีวงจรปิด
ใช่ฮะก็คือตอนเช้าของวันที่เกิดเรื่องนี่แหละก็คือก่อนจะมีการลงโทษกัน ยี่สิบสาม เจ็ดโมงเช้าจะเห็นว่าตัวของคุณต้นเองเนี่ยคือถึงแม้ว่าเขาเองไม่ได้ถูกลงโทษอะไรแต่การกินข้าวหรือการเลี้ยงดูที่เขาต้องอยู่บ้านสองผัวเมียเนี่ย
เนี่ย
ถือข้าวเปล่ามาจานหนึ่งฮะแล้วก็กินแต่ข้าวเปล่าไม่มีกลับฮะ
ไม่มีกลับ ด้วยความเคารพคุณผู้ชมฮะอย่าหาว่าอย่างนี้เลยนะเห็นข่าวนี้แล้วสงสารมากหมาบางบ้านน่ะชีวิตยังดีกว่านี้เลย
อืม
แล้วนี่มนุษย์อ่ะทำกับเขาอย่างนี้ได้ไงฮะ แล้วเขาไม่มีปากเสียงหาว่าเขายักยอกเงินแต่ยักยอกเงินกับเขาเลี้ยงดูเขาให้กินแต่ข้าวเปล่าแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมเดี๋ยวเปิดภาพตอนตอนนางนีเนี่ยมันตีเขาหน่อยดิเอาขึ้นมาคู่กับกินข้าวเปล่าวันนี้เราไปเจอชาวบ้าน คุณผู้ชมเชื่อไหมชาวบ้านน่ะเขายิ่งเห็นภาพลืมเล่าตัวหนึ่งปรากฏว่าจริงวันนี้มันมีข่าวว่าจะเอายายสองผัวเมียนะฮะพี่เผ่ากับน้องนีเนี่ยนะฮะสองผัวเมียศีลเสมอกันเนี่ย
อืม
จะพาไปทำแผนคุณผู้ชมมันมีภาพหน้าบ้านของตาเผ่ากับน้องนีเนี่ย
อืม
ชาวบ้านแห่ไปรอกันเต็มเลยฮะ เหมือนยิ่งกว่าดูดาราอีกไหนๆมีภาพสภาพนี่โอ้โห
นี่ฮะ
อยากเห็นหน้าฮะ พ่อคุณกับแม่คุณสองคน นี่ฮะ เผ่ากับน้องนี
อืม
ถ้าเอาไปเนี่ยวุ่นวายแน่ๆ
ครับ
คือดังมากตอนนี้ทีวีเปิดหน้าไม่ได้ มีหลักสิทธิมนุษยชนแม้มันจะทำกับคนแบบไม่มีสิทธิมนุษยชนก็ตามแต่ก็เปิดไม่ได้ดูโซเชียล สมัยนี้เข้าโลกมืดฮะคุณผู้ชมฮะโลกสว่างมันอยู่ยากกฎระเบียบมันเยอะ ล่าสุดเนี่ยชาวบ้านคนหนึ่งเปิดใจกับเราแล้วเจ็บปวดมากคุณผู้ชมเชื่อไหมชาวบ้านเนี่ยคนนี้เขาชื่อว่าคุณอาภาพรคุณอาภาพรบอกว่าเอาจริงตัวเองเนี่ยสงสารมากเพราะตัวเองมารอดูโฉมหน้าเผ่ากับน้องนีอยากจะเห็นทำไมมันทารุณจังเลยดีใจที่ตำรวจจับได้นี่เป็นหนึ่งเสียงชาวบ้านเอาฟังเสียงอาภาพรสักนิดหนึ่งฮะ
ดีใจค่ะพี่ดีใจมากแล้ววันนี้ใช่ดีใจมีมีคนรอทำแผนที่บ้านอยู่เยอะมากเยอะใช่หนูไม่รู้ว่าเขาจะไปทำแผนไหม
ผู้ชมครับมีอีกคนหนึ่งคือคุณปิ่นคนนี้น่าสนใจคุณปิ่นเนี่ยเคยเห็นว่าทางด้านต้นเดินกระเพกมาขายของแล้วตัวเองก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้นบางวันหน้าปูดมาเลยนะฮะแล้วตัวเองเคยสงสารคือต้นนะคุณผู้ชมฮะเขาลบเร้าชาวบ้านบอกพี่พี่ซื้อเตาแก๊สผมหน่อยเจ้าตัวก็เห็นว่าเขาบาดเจ็บแต่ไม่รู้นะฮะว่าโดนทารุณขนาดนี้เขาก็เลยยอมซื้อวันดีคืนดีเขาเห็นว่าต้นเดินกระเพกมาอีกจะมาขายหัวเตาแก๊สแล้วมีน้องนีเนี่ยยืนประกบด้วยซึ่งตอนนั้นเหมือนกับนายจ้างหญิงเนี่ยเหมือนประกบต้นเพื่อจะดูว่าต้นขายดีหรือเปล่าเจ้าตัวยอมรับเนี่ยนะฮะว่าเคยเอาเงินเนี่ยให้กับต้นสองร้อยให้ค่าอะไรอ่ะ
คือเขาบอกว่าตอนนั้นตัวเองลักษณะก็คือมาเปลี่ยนอะไหล่ที่บ้านคือมันอุปกรณ์เสียเขารับซ่อมด้วยปรากฏว่าตัวเองก็เลยให้เงินพิเศษไปสองร้อยบาทแต่ต้นเองเขาดีมากเขาปฏิเสธบอกเขาไม่รับ แล้วก็คือแค่เหมือนเป็นบริการหลังการขายเท่านั้นเองเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเอาตรงๆนะตอนที่เคยเห็นแล้วก็เคยเป็นลูกค้าเขาเนี่ยซื้อครั้งแรกอันนั้นไม่รู้เขาถูกทำร้ายครั้งที่สองเขามาขอขายอีกตัวเองไม่ได้ซื้อไปแต่ว่าก็แปลกใจว่าทำไมตัวที่บอกว่าตัวนีเนี่ยเดินประกบตลอดจนกระทั่งมาทราบเรื่องเขาบอกถ้ารู้ว่าถูกทำร้ายนะจะให้เงินส่งค่ารถกลับบ้านเลยด้วย
จะให้หนีไปเลยเพราะสุดท้ายต้นก็ตัดสินใจเดินหนีมาเองแล้วไปหากันจอมพลังนี่ได้กันจอมพลังกับตำรวจนะฮะเพราะไม่อย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าต้นจะโดนหาเรื่องโหดขนาดไหนคนที่เคยซื้อเตาแก๊สแล้วเห็นว่าหน้าตาปูดคือคนนี้ฮะ
ใช่ ถูกต้องฮะ
ไปขายของที่สำนักงานพี่ก็ทำงานราชการนั่นแหละทีนี้พอเข้าไปพี่ก็เห็นสภาพเขาคือหัวแตกปากก็คือถลอกปอกเปิกเลยพอพอถลอกทีนี้พี่ก็ถามกล้องเธอเป็นอะไรอ่ะรถล้มใช่ไหมอะไรเงี้ยเราก็เราก็ไม่กล้าถามอะไรมากเพราะว่าเจ้าของเมียเขาน่ะคุมตลอดทุกระยะทางเลยพี่ก็เอ้าถ้าพี่จะสั่งของทำไมน้องถึงต้องมามาคุมน้องขนาดนี้เพราะว่าแต่ก่อนมาขายพี่ไม่เคยเห็นน้องมาคุมเลยพี่ก็พูดอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าจะมาดูน้องเขาขายเทคนิคการขายเป็นยังไงอะไรยังไงเงี้ยเพราะว่าแต่ก่อนกล้องจะไปขายไม่ใช่คนเดียวนะกล้องจะขายประมาณสองสามคนมีลูกน้องมาด้วย ที่มารอบนี้คือพี่เห็นคนเดียวพี่เห็นสภาพคือหัวหน้าพี่ก็เลยช่วยซื้อสองสองเครื่องเป็นเครื่องอ่าเตาแก๊สช่วยกันคนละเครื่องพอเราช่วยขายช่วยซื้อช่วยซื้อไปแล้วสองเครื่องอ่าพอสิ้นเดือนจะต้องจ่ายเงินแล้วก็ให้โอนโอนนะเนาะโอนจ่ายก็จะโทรมาตลอดเลยว่าจะรับอีกไหมคะคือแม่เมียน่ะไอ้คนเมียจะรับอีกไหมจะรับอะไรอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยทีนี้หัวหน้าพี่บอกอ้าวอันนี้ก็ยังจ่ายไม่หมดเลยทำไมถึงต้อง
เพราะเขาต้องขายได้วันละสองเครื่อง